แม่น้องซันจะพามาดูขั้นตอนการฉาบผนังขัดมันกันค่ะ ตัวผนังนะคะจะเป็นการก่ออิฐบล็อกนะคะ ก่อนที่จะฉาบปูนก็จะมีการรดน้ำผนังอิฐบล็อกให้ชุ่มก่อนค่ะ อ่า ก็จะมีการฉาบทั้งตัวผนังแล้วก็ตัวเสาของตัวห้องเก็บของนี้ด้วยค่ะ ตัวเสาจะเป็นเสาสำเร็จนะคะ จะมีการจับเสียมแล้วก็ฉาบขัดมันด้วยกันค่ะ ปูนที่ใช้สำหรับงานฉาบผนังรอบนี้นะคะ จะเป็นปูนผสมทรายหรือว่าปูนฉาบทั่วไปค่ะ อ่า หลังจากที่เราฉาบขึ้นปูนเต็มแล้วนะคะ ก็จะมีการปาดสามเหลี่ยมค่ะ เมื่อฉาบสามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นขั้นตอนการตีน้ำปั่นให้เนียนค่ะ อ่า ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะปั่นให้เรียบเลยนะคะ เพื่อที่จะทำขั้นตอนการทำขัดมันเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ เจอก้อนหินก้อนกรวดนะคะ ก็แกะออกค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้เรียบนะคะ เมื่อปั่นหน้าปูนเนียนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นขั้นตอนการรีดปูนเค็มค่ะ ตัวปูนนี้นะคะจะเป็นปูนซีเมนต์ทั่วไปค่ะ ก็จะผสมกับน้ำนะคะ ตีคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะนำปูนนะคะ มารีดหรือว่าฉาบขึ้นบางๆแบบนี้ค่ะ สำหรับปัญหาของหน้างานที่นี่นะคะ เนื่องจากมีลมนะคะที่พัดแรงทั้งวันค่ะ ทำให้ปูนแห้งเร็วนะคะ เราจะต้องอาทำเวลานะคะสำหรับการเอาปูนให้ทันค่ะ อ่า หลังจากที่ตีปูนปั่นหน้าเนียนเสร็จแล้วนะคะ ปูนจะแห้งเร็วมากค่ะ เราก็อ่าต้องพยายามนะคะ ในการผสมปูนเค็มนะคะ มารีดให้ทันค่ะ สิ่งสำคัญในการฉาบขัดมันอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเกรียงขัดมันค่ะ ตัวเกรียงขัดมันนะคะ จะต้องอาเช็ดล้างทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ อ่า ตัวเกรียงนะคะจะต้องไม่มีรอยฟันตั๊กแตนค่ะ เวลาที่เราฉาบนะคะ อ่า ตัวผนังนะคะจะเรียบก็อยู่ตรงที่ปลายเกรียงของเรานี่แหละค่ะ อ่า เมื่อปูนเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็จะมีการเล่นน้ำนะคะ ตีน้ำแล้วก็จะใช้เกรียงนะคะ ปั่นไปมานะคะ ให้เป็น อ่า ลายเส้นแบบนี้ค่ะ ตัวผนังของห้องเก็บของทั้งหลังนะคะ ก็จะมีการฉาบขัดมันทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการฉาบตัวรอบนอกบ้านนะคะ อ่า รอบนอกบ้านหลังนี้นะคะ ทั้งภายในภายนอกนะคะ ก็ใช้ปูนไปเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งปูนฉาบแล้วก็ปูนรีดขัดมันนะคะ หมดไปกว่า สี่สิบ ถุงค่ะ การฉาบขัดมันปูนสดแบบนี้นะคะ ก็ต้องใช้ฝีมือมากค่ะ ถ้าเอาปูนไม่ทันนะคะ ปูนก็จะแตกค่ะ เมื่อฉาบติดแล้วนะคะ หรือว่าขัดมันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการใช้น้ำยานะคะในการเคลือบนะคะ เพื่อป้องกันปูนแตกลายงาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานนะคะ งานฉาบผนังขัดมันของทีมงานแม่น้องซันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สามคนเนี่ย เราเท่าไหร่นี่เนี่ย
เราก็